สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะบำรุงกันแบบง่ายๆแบบเร่งด่วนปลอดสารพิษ เราไปดูเลยค่ะว่าจะทำกันอย่างไรไปกันเลยค่ะ ค่ะและวัสดุในการบำรุงต้นพืชของเราแบบเร่งด่วน เห็นผลแล้วก็ต้นพืชต้นไม้ของเรางามนะคะแบบง่ายๆก็มีวัสดุดังนี้นะคะอันดับแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆเราจะต้องมีน้ำเปล่านะคะเพราะว่าเราจะนำไปลดลาดและวัสดุต่อไปก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะใช้ได้หมดนะคะใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินหลากหลายชนิดนะคะไม่ว่าวิตามิน บี มีเยอะค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น นมนะคะเป็นนมสดนะคะนมที่เด็กๆกินไม่หมดเราก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ผงชูรสนะคะรู้กันอยู่นะคะว่าในผงชูรสมีสารอาหารแร่ธาตุมากมายนะคะสร้างความสดชื่นให้กับต้นพืชได้นะคะสำหรับผงชูรสของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเราจะใช้นมสดนะคะเพื่อนๆในนมสดจะมีแร่ธาตุสารอาหารมากนะคะเพราะว่าขนาดคนดื่มนะคะยังโตเลยนับประสาอะไรกับพืชนะคะพืชก็ต้องการเหมือนกันนะคะแล้วพอพืชซึมซับเข้าไปพืชก็จะโตเหมือนคนนะคะค่ะเราจะใช้นมสดของเรา หนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องก็ประมาณสองร้อยมิลนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าตกลงต่อน้ำกี่ลิตรหนึ่งกล่องต่อน้ำสิบลิตรนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะสองฝาค่ะ แค่สองฝานะคะเพื่อนๆต่อน้ำสิบลิตรเหมือนกันใส่ไปเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสารอาหารวิตามินเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ผงชูรสเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปุ๋ยน้ำเร่งด่วนของเรานะคะทำง่ายใช้สะดวกง่ายใช่ไหมคะถ้าอยากเห็นผลก็ไปลองทำดูนะคะว่าใช้แล้วดีขนาดไหนค่ะไปค่ะเราไปลดลาดกันเลยค่ะค่ะอย่างพืชหรือต้นกล้าเล็กๆที่เราเพาะไว้นะคะสามารถนำมาลดลาดแล้วก็บำรุงเขาได้นะคะทำให้เขางามนะคะแล้วก็โตไวด้วยค่ะลดลาดไปให้ทั่วๆนะคะ ค่ะกำลังงอกกำลังแตกนี่ก็ลดลาดได้นะคะลดลาดไปให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะอย่างต้นกล้าที่เราแยกมานะคะกำลังงามแบบนี้เราก็นำมาบำรุงและลดลาดได้นะคะลดลาดไปเลยค่ะ ลดลาดทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อนๆต้นพืชต้นไม้ของเราจะได้งามนะคะถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็บำรุงกันเลยค่ะ ค่ะอย่างไม้มงคลสวยๆนี่ก็ลดแล้วก็บำรุงได้นะคะลดลาดไปเลยค่ะ พืชผักกำลังงามๆก็ลดลาดกันไปเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการบำรุงแบบเร่งด่วนแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะทำแล้วใช้ได้เลยทำเลยเห็นผลนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องเยแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องเยแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มันบำรุงเขาก็จะงามอย่างนี้เลยค่ะ